โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ เมื่อนี้ขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับลูกค้าทางเพชรบูรณ์นะครับเพิ่นอยากให้รีวิว นะครับ rt100 นะครับโค้ง NC หนึ่งสามหนึ่งนะครับตัวนูน fcd เนาะนะครับเพิ่นจะเบิ่งว่าเกียร์มันปกติบ่อ่ะโบราณใหญ่ห้างครับที่ทดสอบระบบเกียร์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาต่อเนื่องเลยนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เบรกดีครับเบรกดี เอาต่อไปเกียร์สองครับเกียร์สอง เกียร์สองตอนนี้มันเร็วครับ ต่อไปเกียร์เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอย เห็นไหมครับเบรกดีครับ เบรกดีนะครับ เอาต่อไป เกียร์สามครับไปค่อยๆนะครับเกียร์สามเด้อ เกียร์สามต้องค่อยที่สุดนะครับมันเร็วครับ อ่ะใกล้ๆแล้วครับ ประมาณสามนาทีนะครับสามนาทีเขาได้ทุกเกียร์ครับเบรกดีครับ เบรกดี เกียร์ดีนะครับ โค้งสวยนะครับมาเดินรอบๆมาฟังเสียงใกล้ๆอีกรอบนึงนะครับ สวยงามครับสวยงาม โอเคนะครับฝากลูกค้าทางเพชรบูรณ์ครับ กำลังอัปเดตปรับปรุงร้านครับ เจ้าดินมาลงแล้วก็มุงหลังคานะครับ มาเอาอีกคันนะครับอีกคัน ขออนุญาตรีวิวนะครับเป็น นะครับ อาร์ อี ที เก้าห้าตัวนู่นนะครับกับโค้ง fcd นะครับเนาะวันโค้ง fcd ครับเป็นโค้ง สยาม NC หนึ่งสามหนึ่งตัวนู่นพี่น้องโอ้ยสับสนครับมานะครับฝากให้ลูกค้าทางขอนแก่นครับขอนแก่นนะครับที่อยากฟังเสียงแล้วก็อยากอยาก เบิ่งระบบเกียร์นะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันครับบอลายใหญ่ห้างครับเอาสองคันครับวันนี้ มาด้วยสยามนะครับเริ่มที่เปิดตัวสยามได้พี่น้อง อ่ะเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์ถอยครับเกียร์ถอย เกียร์สองครับเกียร์สอง เอาต่อไปเกียร์สามนะครับเกียร์สาม อ่อนครับเกียร์สามมันแห้งครับ เกียร์สามมันจะแรงนะครับ โอ้ แรงเกินนะครับแรงเกิน โอเคนะครับเข้าได้ทุกเกียร์นะครับเบรกก็ดีครับคันนี้ครับ อี ที เก้าห้าครับโค้ง นะครับ NC หนึ่งสามหนึ่งตัวนูนครับบ๊ายบายครับ เอาสองคันครับมือนี้ครับ สองคันสองคัน โอ้ยตัวเสียงดีนะครับพี่น้องครับเป็น อี ที เก้าห้าครับหายากครับ เครื่องก็นูนเครื่องก็นูน พี่ครับต้องผีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อโค้งธรรมดาก็มีนะครับเอาอยู่ดีไม่แห้งสุภูสุพนครับคลิปสั้นๆครับฝากให้ลูกค้าทางขอนแก่นนะครับ